สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะการพยากรณ์ดวงของชาวลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองลัคนามีนจริงๆหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเป็นคนราศีมีนนะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะคุณสามารถไปฟังอีกอัลบั้มหนึ่งได้นะคะซึ่งจะเป็นการเปิดไพ่เพื่อดูดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีมีนได้ด้วยเช่นกันนะคะคือจะฟังคลิปนี้ได้นะคะแล้วก็ไปฟังอีกคลิปหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนามีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะเริ่มกันที่ ลัคนาของคุณก่อนนะคะ คุณมีดาวเสาร์นะคะจรมาทับลัคนาของคุณนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปเนี่ยนะคะอย่างน้อยอีกสัก 2-3 ปีเลยทีเดียวนะคะเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้แหละนะคะที่ลัคนามีนนะดังนั้นชาวลัคนามีนดาวเสาร์มากุมลัคนาปกติเนี่ยชาวลัคนามีนเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่าอะไรดี ลึกซึ้งนะคะกับเรื่องอะไรหลายๆอย่างในโลกนะคะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกของคุณนะในการเข้าไป เผชิญหน้ากับโลกอยู่แล้วพอมันมีดาวเสาร์เข้ามากุมลัคนาแบบนี้เนี่ยอาจารย์เกรงว่าคุณจะอาจจะมีความเครียดแล้วก็เผลอๆอาจจะดิ่งลึกนะคะกับเรื่องหลายเรื่องเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ามันเป็นไปในทางที่ค่อนข้างเครียดซะส่วนมากนะคะต่อให้ชีวิตคุณมีอะไรดีนะนู่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็ตามนะคะแต่จังหวะที่ดาวเสาร์กุมลักเนี่ยนะคะยังไงยังไงมันก็อดที่จะรู้สึกวิตกกังวลนะคะหรือว่ามีความหวาดกลัวกลัวอนาคตกลัวจนกลัวไม่มั่นคงนะคะแบบนี้อยู่เสมอนะคะทั้งๆที่ความจริงแล้วอ่ะดาวเสาร์เป็นดาวที่มั่นคงนะแต่เขาก็มาพร้อมกับความกลัวหรือว่าความไม่แน่ใจในตัวเองอ่ะอยู่ตลอดเวลานะคะ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าเรือนภพลาภะของคุณนะคะลาภะตนุพันธุนะคะ ในช่วง 2-3 ปีนี้นะคะถ้าคุณจะมีเรื่องอะไรต้องเครียดสักอย่างเนี่ยอาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นความเครียดที่ผลักดันคุณนะคะไปในเรื่องของความมั่นคงการมีบ้านการมีรถนะคะหรือว่าการมีบริษัทการสร้างฐานะอะไรต่างๆความมั่นคงให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวซะเป็นส่วนมากนะคะแล้วคุณก็อาจจะใส่แรงของคุณนะคะไปในเรื่องของพวกนี้นะแล้วก็เรื่องของการดูแลคนในบ้านนะคะซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะ อ่ะโอเคสภาวะโดยรอบๆตัวคุณก็ประมาณนี้นะคะ มาเดือนนี้นะคะเรื่องของการเงินคุณมีดาวศุกร์นะคะนะจรมานะคะเข้ามาอยู่ในราศีเมษนะดาวศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะแล้วก็ภพมรณะนะคะการเงินของคุณนะมันเป็นมรณะกระดุมพระแบบนี้นะคะแถมดาวจังหวะ3ยังไปอริด้วยนะคะดังนั้นคุณระวังไว้นิดนึงนะคะหลังวันที่ หลังวันที่ 7 เป็นต้นไปแล้วตอนที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วเนี่ยคุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีคนรอบข้างนะคะสหัชชะคุณอาจจะเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมงานพี่น้องนะคะหรือคนใกล้ชิดคนที่อยู่ในแวดวงสังคมของคุณเนี่ยทำให้คุณเสียนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้เสียแบบเสียก้อนเดียวด้วยนะดาวศุกร์มันเป็นประแบบนี้คุณอาจจะเสียทีละก้อนเสียทีละเล็กเสียทีละน้อยเหมือนโดนตอดไปแบบเรื่อยๆอะนะคะแต่คราวนี้ถามว่าคุณให้ไหมอาจารย์รู้สึกว่า ดาวแบบนี้เหมือนคุณให้อ่ะคุณยอมเขานะคะอาจจะด้วยเรื่องของแบบ ความรักความไว้วางใจความพิศวาสความอะไรใดๆก็ตามทีหรือว่าความเสน่หานะคะคุณก็ให้เขานะคะมันจะเสียแบบเสียทีละนิดเสียทีละนิดไปเรื่อยๆอ่ะนะคะ เรื่องของเงินทองที่จะมีเข้ามาก็มีเหมือนกันนะคะแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเงินเก่าๆนะคะเช่นเงินที่เราเคยทำงานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตกเบิกไม่ได้นะคะไม่ได้เช็คสักทีคุณน่าจะได้ตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปขออภัยค่ะเดือน มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะลัคนามีนนะคะแต่ว่าอาจจะได้ไม่ได้ครบเป็นก้อนก้อนเดียวนะดูเหมือนว่าเขาจะมาแบบทยอยให้คุณนะคะบางคนอาจจะได้หนี้เก่าคืนนะแบบเป็นการผ่อนส่งเราด้วยนะคะ จะมีบางส่วนนะที่อาจจะได้มาในลักษณะของการเป็นเงินมรดกก็ได้นะเพราะมันมาจากภพมรณะนะคะหรือว่าพ่อแม่คุณนะคะอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนเนาะ พ่อแม่พี่น้องแบบอาจจะเป็นแบบผู้อาวุโสนะปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยแบ่งเงินแบ่งทรัพย์สินแบ่งเครื่องประดับของมีค่าให้นะคะ แล้วก็ ชาวลัคนามีนถ้าคุณจะหาธุรกิจทำอะไรก็ตามทีนะคะที่เป็นเรื่องของรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นธุรกิจสวยๆงามๆนะคะของสวยๆของแต่งตัวนะหรือว่าของตกแต่งนะคะอะไรก็ตามทีที่มันสวยเห็นแล้วสวยอ่ะเนี่ยอันเนี้ยคุณจะได้เงินจากสิ่งนี้นะคะ ต่อมานะคะอันนี้เรื่องการงานการเงินไปแล้วใช่ไหม มาดูเรื่องของความรักกันเลยละกันนะคะความรักพาร์ทไม่ที่ความรักดาวประจำดาวเจ้าเรือนความรักของคุณปัตตนิของคุณเป็นดาวพุธนะคะช่วงสัปดาห์แรกนะคะปัตตนิของคุณไปที่ภพสหัชชะนะคะ ช่วงสัปดาห์แรกใครที่มีคนรักอยู่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยหรือบางทีก็ติดเพื่อนติดฝูงนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาให้คุณนักแต่พอหลังวันที่6ไปแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพุธนะคะจรเข้ามาสู่ภพพันธุราศีมิถุนนะคะปัตตนิพันธุนะคะสำหรับคนโสดจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคน น่ารักนิสัยดีแล้วก็มีความจริงจังเข้ามานะคะแต่ว่า อย่าเพิ่งไปเทใจให้เขามากนะคะเพราะจังหวะที่ดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ภพพันธุของคุณเนี่ยมันจะเป็นแค่ในช่วงสั้นๆนะคะคือระหว่างวันที่6มิถุนายนถึง22มิถุนายนแค่ 2-3 อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะเสิร์ชเดินหน้าไปที่ภพปุตตะอีกนะคะดังนั้นนะช่วง 2-3 อาทิตย์ที่คุณมีเรื่องของคนรักมี มีเรื่องของแฟนหรือว่ามีคนอยากจะแบบแหมใครอยากจะมาขอเราเป็นแฟนอยากจะมาขอคุยอะไรประมาณนี้คุณดูความชัดเจนของเขาแบบยาวๆหน่อยนะคะอย่าเพิ่งรีบไปให้ใจอย่าเพิ่งรีบไปแบบโอ้โหคนนี้ใช่คนนี้เนื้อคู่แน่นอนนะคุณดูยาวๆนิดนึงนะอาจจะดูยาวไปจนกระทั่งถึงแบบสักเดือนกรกฎาอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะให้ดาวพุธนะคะเขาจรมะเร็งลัคนาจริงๆอีกทีนึงก่อนนะคะนะช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะค่อยๆคุยกันไปนะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องของการตกลงอะไรบางอย่างนะคะเช่นเรื่องของการพูดคุยเรื่องของการแต่งงานการสร้างบ้านสร้างเรือนหอนะคะหรือว่ามีเรื่องของการพาผู้ใหญ่นะคะมาคุยกันที่บ้านนะคะว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ดีจะมั่นไว้ก่อนไหมจะตกลงสินสอดอะไรกันยังไงนะคะ ประมาณนี้ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะแฟนก็น่าจะตัวติดกับคุณอยู่ที่บ้านนี่แหละนะไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกส่วนใหญ่จะใช้เวลาด้วยกันก็ถ้าเราไม่เจอกันบ้านเราเราก็ไปเจอกันบ้านเขานะคะประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์โอเคนะคะอะไรที่มันเคยแบบติดขัดติดในใจเคยแบบมีปัญหากันแล้วไม่ได้พูดจากันมาก่อนน่าจะมีการพูดคุยกันนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละแต่มองว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้ที่ภพพันธุนี้นะคะจะมีดาวอาทิตย์นะคะ เขาย้ายเข้ามานะคะที่ราศีมิถุนเนี่ยตั้งแต่ช่วงหลังวันที่6มิถุนายนขออภัยค่ะตั้งแต่หลังวันที่15มิถุนายนนะคะก็คือครึ่งเดือนหลังนี้เองนะคะคุณอาจจะมีรายจ่ายนะคะหรือมีภาระนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซ่อมแซมบ้านซื้อบ้านนะคะหรือว่าซ่อมแซมรถดูแลคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ดาวอาทิตย์นะเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ บางคนนะอาจจะเป็นแบบบุคคลภายในบ้านของคุณหรือครอบครัวของคุณเนี่ยนะมีปัญหากับคนในเครื่องแบบมีปัญหากับหน่วยงานราชการได้นะคะดาวอาทิตย์นะหรือว่ากระทั่งตัวคุณเองนะคะจะรู้สึกได้ว่าในบ้านไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เหมือนบ้านมันร้อนๆเนาะไม่ใช่เพราะว่าคุณกับแฟนด้วยนะแต่ว่าสาเหตุนะอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะที่เข้ามากดดันนะคะหรือว่าเข้ามาทำตัวเป็นภาระคุณอะไรบางอย่างนะคะ โอเคนะต่อมาในภพปุตตะนะคะนะคุณมีดาวเกตลอยอยู่นะคะช่วงนี้นะคะถามว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีอะไรดีๆไหมมีเข้ามานะแล้วมาแบบแปลกๆด้วยมาแบบเปิดเผยไม่ได้มาแบบจับต้องตัวตนไม่ได้ถ้าช่วงนี้ใครฝันอะไรแปลกๆนะคะก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคนะคะก็ลองเสี่ยงโชคเอาไว้บ้างนะคะ บางคนนะอาจจะได้ไปทำธุรกิจใหม่อะไรบางอย่างหรือมีเรื่องของการลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างประเทศนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีรักครั้งใหม่อะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามานะคะในช่วงประมาณปลายเดือนเป็นต้นไปเนาะหลังวันที่22มิถุนายนช่วงจังหวะที่ดาวพุธนะคะ จรเข้ามาภพปุตตะนะคะหลังวันที่22มิถุนายนเนี่ยน่าจะมีโอกาสเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะแปลกๆหน่อยเนาะหรืออาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติคนที่แบบพูดต่างภาษากับเราเชื่อคนละอย่างกับเราอย่างเงี้ยเข้ามาได้นะคะประมาณสัปดาห์สุดท้ายนะคะ โอเคภพอรินะคะอรินะคะเรื่องของภาระนะคะเรื่องของรายจ่ายต่างๆคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ตรงนี้นะคะระวังจะมีภาระเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะรถเสียต้องซ่อมนะหรือบางคนอาจจะต้องมีการจ่ายอะไรดีอะพรบต่อภาษีไหมนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็ เนี่ยเงินเงินทองทองคุณมันจะมาลงที่อริทั้งนั้นเลยบางคนจะมีโอกาสเรื่องของการมีโชคลาภเป็นหนี้สิน <laughs> เป็นโชคไหมวะอ่ะบางคนก็เป็นคนที่แบบแสวงหาเองก็แล้วกันนะคะถ้าจะมีการแบบขอกู้นะคะหรือว่าการแบบยื่นไฟแนนซ์นะคะออกรถออกลาก็น่าจะมีโอกาสได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนี่แหละนะคะไม่ได้ออกสดนะอันนี้ออกแบบเป็นหนี้นะคะ อ่ะโอเคระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางเดินหายใจต่างๆนะดาวอังคารนะคะทางเดินหายใจกับบริเวณช่องท้องเนี่ยนะคะหรืออาจจะแบบมีแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะรู้สึกเหมือนแบบ แสบๆกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนไหมนะคะหรือว่ารู้สึกเหมือนแบบลำไส้เราทำงานไม่ค่อยปกติมีลมในลำไส้เยอะท้องป่องๆอืดๆนะคะ โอเคต่อมาเรื่องของความรักนะคะความรักไปแล้วนะคะทั้ง3สถานะเลยนะอย่างที่บอกนะคะภพมรณะมรณะเป็นกดุมภะนะคะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่เสียส่วนที่ดีก็คือมีโอกาสได้โชคจากของเก่าๆนะได้เงินเก่าได้เงินตกเบิกนะคะหรือว่าใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแพทย์ประกันภัยธุรกิจดูดวงธุรกิจสายมูต่างๆช่วงนี้โอเคมีเงินเข้านะคะเข้ามาเป็นก้อนๆเข้ามาทยอยเข้ามาเป็นก้อนๆนะคะ อ่ะโอเคต่อมานะคะภพสุภานะคะเจ้าเรือนคือดาวอังคารสุภาอรินะคะสุภาอริพันธุดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายคุณช่วงเนี้ย ไม่ค่อยสนับสนุนคุณสักเท่าไหร่นักเผลอๆคุณอาจจะไปเจอเจ้านายที่อารมณ์เสีย นะคะหรือว่ากดดันคุณนะคะแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงบางทีก็หาเรื่องทะเลาะนะหรือว่าแบบว่าคุณแบบแสบๆแรงๆจนกระทั่งบางทีทำให้เราแบบความสัมพันธ์มันไปต่อกันยากนะคะเราก็ไม่ค่อยอยากจะมองหน้าเขาอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ดาวเรื่องการงานพูดไปแล้วนะคะยังไม่พูดพูดหรือยังพูดอีกรอบก็ได้ <laughs> การงานของคุณนะคะกัมมะพันธุนะคะกัมมะพันธุแบบนี้นะคะชาวลัคนามีนนะคะ ปีนี้ปีหน้านะคะ68จนกระทั่งถึงประมาณกลางปี69เลยเนี่ยนะคะงานคุณส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบงานรับเป็นจ็อบ นะคะหรือว่างานที่แบบเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะหรือว่าบางคนนะคะทำงานประจำก็จริงแต่ว่าคุณอาจจะใช้ออฟฟิศใช้บ้านของคุณเป็นออฟฟิศนะคะหรือว่าใช้รถของคุณเป็นออฟฟิศนะคุณจะไม่ค่อยอยู่ทำงานอยู่เป็นที่สักเท่าไหร่นะคะบางคนก็อาจจะแบบมีการขอเจรจาเนาะทำงานออฟฟิศครึ่งหนึ่ง work from home อีกครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่ากลับมาทำที่บ้านเลยก็ได้เช่นกันนะคะหรือต่อให้เป็นวันหยุดนะตัวตนุรักษ์ของคุณแล้วก็กัมมะของคุณเนี่ยมันเป็นพันธุนะคะดูเหมือนวันหยุดของคุณจะไม่ค่อยหยุดหรอกคุณจะใช้ที่บ้านของคุณเป็นที่ทำงานอาจจะมีรายได้เสริมงานนอกจ็อบนอกงานพิเศษต่างๆเนี่ยเข้ามาได้อีกเรื่อยๆนะคะ เรื่องของโชคลาภว่าไปแล้วนะคะจริงๆแล้ว 2-3 ปีนี้คุณมีโชคนะบางคนนะไม่ได้มีโชคจากการเสี่ยงอย่างเดียวด้วยอะแต่อาจจะมีโชคเป็นลักษณะของของใหญ่เช่นอสังหาเนาะได้บ้านได้ที่ดินได้มรดกอะไรพวกนี้เข้ามาหรือว่าซื้อหาเองอะไรเองก็จะซื้อได้มาแบบว่าอยู่ๆก็ฟลุกไปกู้ผ่านมาอ้าวฉันต้องซื้อที่ดินละฉันต้องซื้อบ้านละแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ดาวราหูนะคะจรอยู่ในภพวินาศนะคะจากนี้จนกระทั่งถึงสิ้นปี69นะคะอย่าไปยุ่งกับอะไรที่มันสีเทาๆนักนะคะดาวเทาตกราหูแบบตกวินาศแบบเนี้ยเรื่องเทาๆเรื่องอะไรที่มันแบบเปิดเผยไม่ได้นะคะหรือว่าเรื่องที่แบบใต้โต๊ะดำๆมืดๆหน่อยอาจจะทำให้คุณมีปัญหาดวงซวยได้นะอย่าไปยุ่งกับอบายมุขเนาะ ถ้ารู้สึกอยากจะดื่มอะไรเงี้ยดื่มในบ้านแล้วก็อย่าดื่มเยอะนะคะจริงๆก็ไม่แนะนำให้ดื่มไม่แนะนำให้แบบไปเสพอะไรพวกนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่าคนอื่นทำอาจจะไม่เป็นไรของคุณอาจจะป่วยหรือมีปัญหาได้ทีหลังนะคะ อย่าไปยุ่งกับกลุ่มคนที่มันแบบทำธุรกิจสีเทาๆด้วยนะคะอยู่ให้ห่างๆเนาะเราจะได้ไม่แบบเรียกว่าก็จะได้ไม่ซวยตามเขาอะนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวลัคนามีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย